สนับสนุนรายการโดย ยี่ซิน เครื่องดื่มเห็ดหลินจือสกัด เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการชลบุรีทูเดย์ค่ะ และในวันนี้วันที่ สี่ นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว
ค่ะ เริ่มต้นสัปดาห์กันใหม่นะคะสำหรับวันนี้แล้วก็เป็นต้นเดือนอีกด้วยนะคะสำหรับใครหลายๆคนค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ได้เงินเดือนกันมาแล้วนะคะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
อ่า
ไปช็อปที่ไหนกันมาบ้าง
ใช่นะคะ
ค่ะ
ก็ไปเที่ยวกันมาหลากหลายที่เลยทีเดียวแต่อีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะฝากคุณผู้ชมกันไว้
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
อยากจะพูดมากๆเลย นั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพเนี่ย เรียกได้ว่าหลายคนก็คงจะต้องอยากที่จะดูแลสุขภาพของตัวเอง หรือว่าคนใกล้ชิดที่เรารักให้มีสุขภาพที่ดีนะคะ
ค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะ ยี่ซินนะคะ น้ำเห็ดหลินจือสกัดโดยใช้เห็ดหลินจือจากประเทศจีน เรียกได้ว่ามีความเข้มข้นถึง เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีความเข้มข้นสูงที่สุดในตลาด บรรจุใส่ขวดที่ปิดบรรจุเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ผ่านการฆ่าเชื้อ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่เติมสี ไม่แต่งกลิ่น มีส่วนช่วยลดอาการภูมิแพ้ เพิ่มภูมิต้านทาน ปรับความดันโลหิตไม่ว่าสูงหรือต่ำให้อยู่ในระดับปกติด้วย ที่สำคัญมีถึง สาม สูตรให้เลือกเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะสำหรับนะคะสูตรแรกนะคะเป็นสูตรต้นตำรับค่ะนั่นก็คือกล่องสีขาวที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะคะเขาบอกว่าเป็นรสชาติกลมกล่อมค่ะแล้วก็รับประทานนะคะได้ประโยชน์เต็มๆจากเห็ดหลินจือนี่แหละค่ะเต็มๆเลยทีเดียวแล้วก็สูตรที่สองค่ะเป็นสูตรกลมกล่อมค่ะเป็นสูตรสีครีมเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเพิ่มความหวานค่ะให้สามารถดื่มได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่แล้ว
ค่ะและสำหรับสูตรที่สามค่ะสำหรับใครที่ชอบทานโสมนะคะนี่ก็คือสูตรผสมโสมค่ะก็ได้ทั้งเห็ดหลินจือแล้วก็โสมด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ทั้ง สาม สูตรนี้นะคะ สามารถดื่มได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็น และเพื่อสุขภาพที่ดีควรที่จะดื่มทุกวัน
ค่ะ
ช่วงเวลาแนะนำเนี่ยก็คือช่วงตอนเช้าตอนท้องว่าง แล้วก็ตอนที่ก่อนนอนจะทำให้หลับสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
โอ้โห อ่านกันไปขนาดนี้แล้ว เรามีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกัน
ใช่ค่ะเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแจกสองรางวัลกันอีกเช่นเคยค่ะก็เนี่ยค่ะเป็นกิฟต์เซตนะคะจากพิเศษค่ะจากทางยี่ซินนะคะที่จะมาแจกให้คุณผู้ชมในวันนี้นะคะแล้วก็คำถามที่มีในวันนี้ค่ะจะถามคุณผู้ชมว่ายี่ซินเนี่ยค่ะมีความเข้มข้นของเห็ดหลินจือเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อสักครู่เราได้อ่านกันไปแล้ว
อืม ค่ะ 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 อา ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอบคำถามกันมาได้นะคะ ที่ ศูนย์ สาม แปด สอง หก ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ค่ะ
ค่ะสอง สองหกศูนย์สองหนึ่งเจ็ดนะคะก็โทรเข้ามาตอบคำถามเราได้
อา ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อา มาถึงเรื่อง
โลกภาพยนตร์ไปกับรายการ ซี Entertain ทาง ซี ที วี ชลบุรีที่นี่ที่เดียว
โอ้ยงั้นพี่แนะนำนี่เลยครับ น้ำเห็ดหลินจือสกัด เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ประโยชน์เต็มที่เลยนะครับ จากการสกัด นอกจากจะช่วยเรื่องของภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันนะครับ เบาหวาน แล้วก็เรื่องของความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ยนะครับ ยังลดไขมันคอเลสเตอรอลนะครับทำให้ระบบการไหลเวียนโลหิตดีขึ้น
โอ้โห
แล้วก็ระบบทางเดินหายใจดีขึ้นด้วยนะครับ
โอ้โห ประโยชน์มากมายขนาดนี้เนี่ยผู้รับต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
สนับสนุนโดย ยี่ซิน เข้มข้นดี ดีทุกวัน
พิเศษสุดๆ ช่วงแนะนำของคนรักสุขภาพกับยี่สิน เครื่องดื่มเห็ดหลินจือสกัด เก้าสิบจุดแปด เพียงสะสมกล่องเปล่ายี่สินขนาด เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ทั้ง สาม สูตร แลกรับทันที gift voucher สูงสุด สองร้อย บาท แค่สะสม ยี่สิบห้า กล่อง รับ หนึ่งร้อย บาท หรือ สี่สิบ กล่อง รับ สองร้อย บาท ได้ที่ร้านเทียนชัยโอสถ สีทองโอสถ และทวีวัฒน์โอสถสาขา วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนศกนี้
ยี่สินเข้มข้นดีดีทุกวัน
กลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ไม่ได้ซ่อนอยู่ในตัวเรา แต่เราสร้างขึ้นมาจากพฤติกรรมของเราเอง แค่ลดพฤติกรรมเสี่ยงและออก
ที่มีส่วนช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราเนี่ยได้แข็งแรงดีขึ้น แล้วก็เพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคสารพิษภูมิแพ้ต่างๆอีกด้วย
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับเครื่องดื่มยี่ซินของเรานะคะเขาบอกว่าแนะนำสุขภาพนะคะของคนที่รักสุขภาพไปกับยี่ซินค่ะเครื่องดื่มเห็ดหลินจือสกัดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
เพียงสะสมกล่องเปล่ายี่ซินนะคะขนาด เจ็ดสิบ มิลลิลิตรค่ะทั้งสามสูตร เจ็ดสิบ มิลลิลิตรก็คือกล่องเล็กๆเนี่ยแหละค่ะนะคะก็
อืม
เจ็ดสิบ มิลลิลิตรนะคะก็แลกรับทันทีค่ะสำหรับ gift voucher ค่ะสูงสุดถึง สองร้อย บาทเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ใครที่สนใจนะคะ อย่างที่เราบอกไว้เมื่อต้นรายการเลยทีเดียวในเรื่องของการตอบคำถามใครที่ตอบได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับรางวัลไปเลยกับชุดกิฟต์เซตข้างหน้าด้วยนะ
ค่ะและโปรโมชั่นยังไม่หมดเท่านี้นะคะน้องแพรยังมีเรื่องของการสะสมค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบห้ากล่องค่ะได้รับหนึ่งร้อย
ค่ะ
บาทค่ะ
ค่ะ
หรือว่า สี่สิบ กล่องค่ะรับ สองร้อย บาทนะคะก็โปรโมชั่นนี้นะคะติดต่อได้ที่ร้านเทียนชัยโอสถค่ะสีทองโอสถนะคะแล้วก็ทวีวัฒน์โอสถสาขาตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่
อืม
สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ
อืม เรียกได้ว่ายาวกันไปเลยทีเดียวถึงพฤศจิกายนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ คุณผู้ชมกับทางบริษัทเคเบิลทีวีชลบุรีนะคะ ตอนนี้ค่ะกำลังเปิดรับสมัครพนักงานนะคะในเสียตราเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่เทคนิค เจ้าหน้าที่ฝ่ายรายการ เจ้าหน้าที่บัญชีนะคะ แล้วก็พนักงานเก็บเงิน ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าใครมีประสบการณ์มาแล้วก็จะมีการพิจารณาเป็นพิเศษด้วย หรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้ที่ศูนย์
ค่ะ
สาม แปด สอง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ค่ะ ศูนย์สาม
ค่ะ
แปด สอง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า
ค่ะและสำหรับอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะของทาง
ค่ะ
ซี ที วี ค่ะในตอนนี้นะคะเราก็เปิดโอกาสนะคะให้คุณผู้ชมได้ส่งคลิปนะคะน่ารักน่ารักหรือคลิป
ค่ะ